สวัสดีพี่น้องป้องปาย มื้อนี้เจ๊ดวงก็มีข่าวมาจวด มาอัปเดตสู่พี่น้องฟังอีกแล้วพี่น้อง ล่าสุดพี่น้องเมื่อคืนนี้ ข่าวยามดึก ข่าวดียามดึกพี่น้อง บอสบิ๊กเพิ่นก็ให้เลื่อนขั้นขึ้นแท่นศิลปินสังกัดค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกอย่างเป็นทางการพี่น้อง รอแค่นัดหาวันเซ็นสัญญา จากแดนเซอร์สู่ศิลปินเต็มตัวพี่น้อง ชอปเปอร์กับอันน้องอาร์ต น้องชอปเปอร์กับน้องอาร์ตเพิ่นว่า ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องทั้งสองคนพี่น้อง ก็ยินดีนำเพิ่น นี่แหละเพิ่นว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นเพิ่นว่า แม่นความอีหลี ทางเอฟซีเพิ่นก็ได้มายินดี ดีใจนำหลาย คุณค่าที่คุณคู่ควร ยินดีด้วยนะคะ ที่สำคัญน้องๆ น่ารักและเต็มที่ทุกชิ้นงานที่ได้รับทุกอย่าง ร้องเล่นเต้นเอนเตอร์เทนด้วยรอยยิ้ม อันนี้ก็เป็นทางเอฟซีเพิ่นพี่น้อง ยินดีกับน้องทั้งสองคนด้วยค่ะ ยินดีกับน้องทั้งสองคนด้วยนะคะ บอสคนนี้ให้โอกาสทุกคนจริงๆ ค่ะ มีตั้งแต่คอมเมนต์มายินดีกับน้องทั้งสองพี่น้อง ก็คือว่าล่ะ บอสบิ๊กเพิ่นก็ให้โอกาสคนอีหลีเนาะ ถ้าแบบว่ามีความพยายาม ความสามารถ ก็คือแบบเปล่งประกาย หรือว่าเต็มที่กับงาน เพิ่นก็พร้อมที่สิสนับสนุนพี่น้อง เพิ่นก็พร้อมที่สิดัน ผู้นำที่ดี วิสัยทัศน์กว้างไกล จิตใจโอบอ้อมอารี พ่อไก่นำลูกทีมไก่สู่ดวงดาวสู่ความสำเร็จ เพิ่นว่าพี่น้อง อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์ของทางแฟนคลับเพิ่นเนาะ มีตั้งแต่ยินดี แสดงความยินดี อันนี้ก็เป็นความสามารถของทางน้องเพิ่นคือว่าล่ะ ก็ย้อนว่าน้องเพิ่นมีความสามารถอีหลีพี่น้อง ร้องเพลงก็ได้ เต้นก็ได้ หน้าตาก็ดี ก็สรุปแล้วว่าก็สมควรที่บอสเพิ่นสิดันเนาะ พี่น้องว่าคือเจ๊ดวงบ่ อันนี้ก็ยินดีนำสองหนุ่มเพิ่น ยินดีกับเต้าทั้งสองด้วยนะครับ ขอให้ดึงศักยภาพในตัวเองออกมาให้เต็มที่ หมั่นฝึกฝนพัฒนาปรับปรุงตัวเองอยู่เสมอ อ่อนน้อมถ่อมตน รับทุกคำติชม ที่สำคัญมีศีลธรรมนำอยู่เสมอ ขอให้เป็นที่รักของทุกคนครับ เพิ่นว่า อันนี้ก็เป็นทางเอฟซีเพิ่นมาแสดงความยินดีนำน้องทั้งสองคนพี่น้อง แล้วก็ชื่นชมเนาะในความเมตตาของบอสบิ๊กเพิ่น แล้วก็เพิ่นก็มองการไกลแล้วพี่น้อง เด็กน้อยหรือน้องๆ ท่านใดที่อยู่ในค่ายโตเกียวมิวสิกที่แบบว่า ที่มีความสามารถ ที่เพิ่นสามารถสิดัน เพิ่นก็พร้อมที่สิดันทุกคนนั่นล่ะพี่น้อง ที่น้องๆ ทุกคนทุ่มเทฝึกฝน ให้เจ้าของแบบว่าเก่งยิ่งๆ ขึ้นไป แล้วก็ว่านอนสอนง่าย คือว่าพี่น้อง บอสเพิ่นบอกเพิ่นสอนเพิ่นอิหยังก็ต้องรับฟังละเนาะ อยู่แบบว่าในบ้านโตเกียวมิวสิกก็ต้องว่าฮักก็ต้องหอมกัน สามัคคีกัน เพิ่นบอกหยังก็ต้องฟัง แนวใดที่ต้องปรับปรุง แนวใดที่มันบ่สมควรที่เพิ่นแนะนำให้ปรับปรุงก็ต้องน้อมรับ แม่นบ่พี่น้องว่า อันนี้ก็ฝากไว้ให้น้องๆ ทุกคนในค่ายโตเกียวมิวสิกก็พยายามฝึกฝนให้เต็มที่ สิได้ประสบความสำเร็จไปพร้อมๆ กันกับค่ายโตเกียวมิวสิกพี่น้อง ก็มีคุณภาพ คนก็มีคุณภาพ ก็สมควรแล้วที่ทางบ้านโตเกียวมิวสิก FC โตเกียวมิวสิกเพิ่นสิสนับสนุนเต็มที่พี่น้อง มื้อนี้เจ๊ดวงก็มีแนวมาอัปเดตสู่พี่น้องฟังเท่านี้ก่อนเด้อ มื้อหน้าพ้อกันใหม่ มื้อนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เจ๊ดวงไว้จักหน่อยแหน่พี่น้อง เป็นกำลังใจให้เจ๊ดวงนำแหน่เด้อ มื้อหน้าก็จั่งมาพ้อกันใหม่ มื้อนี้ลาไปก่อน สวัสดีจ้า